สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ วันนี้พามาเบิ่งบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาครับ หลังจากฝนตกชุกมาหลายมื้อครับ บุญข้าวสากประเพณีอีสานครับผม พาพี่น้องครับมาเบิ่งนี่บรรยากาศหลังฝนตกครับ บรรยากาศท้องทุ่งอีสานบ้านเฮาครับ หลังจากฝนตกครับ เบิ่งพี่น้อง น้ำก็ล้นฝายแล้วครับผม น้ำล้นฝายแล้วพุ่น บรรยากาศดีดีครับ ฝนตกใหม่ๆ อันนี้เป็นสะพานครับ สะพานอยู่ระหว่างจังหวัดร้อยเอ็ดกับจังหวัดมหาสารคามครับ ครับ พี่น้องเพิ่นยกสะดุ้งครับ หมานอยู่ครับผม ได้แล้วง่ายแล้วแลงแล้วง่ายอยู่ครับ ได้หลายเติบครับ หลายเติบ ได้หลายกระแทกกะขายครับ เอาพี่น้องยกแล้ว ยกแล้ว เป็นไดเนาะรอบนี้ นั่นได้ครับ บาทละสองละสามครับ ปลาขาวน้อย บรรยากาศครับผม หลังจากฝนตกติดต่อกันมาหลายมื้อครับ น้ำล้นฝายเรียบร้อยครับ ฝั่งทางพุ้นกะตกปลาครับ ซิดเบ็ดครับทางพุ้น เพิ่นว่าได้ปลากดน้อยนี่อยู่ครับ แต่เดี๋ยวแลงเราง่ายละครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่ง ย่างไปเบิ่งบรรยากาศทางพุ้นครับ ตอนนี้ก็ตกครับผม พี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งครับ ฝั่งพุ้น ฝั่งพุ้นเพิ่นซิดเบ็ดครับ ซิดเบ็ดตกปลา นี่แหละครับ บรรยากาศหลังฝนตกครับ อีสานบ้านเฮา อุดมสมบูรณ์ครับ ปีนี้น้ำท่า น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ครับ ข้าวในนาก็เขียวขจี พร้อมที่สิออกฮวงแล้วครับพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง บรรยากาศสุดยอดอีหลีครับ ย่างมาเรื่อยๆก็มาฮอดแล้วครับผม ฮอดสะพานฝายน้ำล้นครับ นี่น้าเพิ่นกำลังซิดเบ็ดอยู่ครับ นี่สาวไวๆอยู่ จังไดน้อ หมานบ่ครับ นี่พี่น้อง ฝนดีครับปีนี้ ฝายล้นแล้วครับ น้ำล้นแล้ว พุ้นฝั่งเฮาย่างมาฝั่งเมื่อกี้ครับ เป็นสะพานข้ามห้วยลำเตาครับผม ในเฮือหยังน้อ นี่เฮือตับบ่ครับนี่ หมักอย่างดีเลย สูตรเด็ด สูตรไผสูตรมัน <laughs> นี่ครับ สะพานน้อยข้ามห้วยครับ น้ำก็มาจากฝั่งพุ้นล่ะครับ พุ้นทางเหนือพุ้น มันก็ฝนตกหลายมื้อ มันเต็มไฮ่นาแล้ว เพิ่นก็เป่งมาเรื่อยๆครับ ต่อกันมาเรื่อยๆ ไหลลงสู่ห้วยลำน้ำธรรมชาติครับผม น้อง บรรยากาศยามแลงๆ หลังจากฝนตกครับ อากาศดีๆ ตอนนี้ก็ยังตกรินปรอยๆอยู่ครับ น้ำล้นฝายแล้วเด้อ เซียนแห เซียนเบ็ด เซียนมองเด้อ เตรียมโตเด้อครับนี่ พุ้น ไหลบึ้มๆ แล้ว เอาภาพบรรยากาศอีสานบ้านเฮายามแลงๆ ครับ มาฝากพี่ฝากน้องครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวมื้อหลังมาอัปเดตสถานการณ์น้ำให้เบิ่งอีกรอบนึงครับ มาถ่ายบรรยากาศงามๆ ท้องทุ่งอีสานบ้านเฮาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมคือเก่าล่ะครับผม สวัสดีครับ